ช่วงนี้ผมพยายามมาซ้อมในฟิตเนสมากขึ้นนะครับเพราะว่าไปวิ่งถนนแล้วช่วงนี้เหมือนกับว่า หน้าแข้งนะครับหน้าแข้งยังกลับมาไม่ 100% นะครับมีอาการบาดเจ็บก็เป็นการ cardio บนลู่วิ่งพวกนี้นะครับแล้วก็ผมจะสลับเดินกับพวก elliptical นะครับหรือเดินวงรีหรือบางทีก็เป็นปั่นจักรยานสลับกันไปเพื่อที่จะลดแรงกระแทกชั่วคราวนะครับผมจะ ตอนเช้าๆเนี่ยจะ cardio อยู่ประมาณ40นาทีนะครับแต่ถ้าเป็นการวิ่งเนี่ยผมจะวิ่งอยู่ประมาณ5โลก็5โลเนี่ยผมวิ่งอยู่ประมาณ pace 5ปลายๆหรือ6ต้นๆนะครับมันจะเฉลี่ยประมาณ30นาทีประมาณนี้ตอนเช้า ผมจะพูดถึง diet ในรอบนี้ก็แล้วกันนะครับ ในการทำซีรีส์ครั้งที่แล้วเนี่ยโอเคผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการทำอาหารเท่าไหร่อาจจะมีทำอาหารให้ดู เล็กๆน้อยๆแต่ว่า ในซีรีส์การสร้างซิกแพคเนี่ยนะครับผมมองแผนระยะยาวไว้ว่า จะทำให้มันเป็นแบบเป็นตัวอย่างให้คนดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการลดไขมันมันไม่ต้องแบบว่ากินคลีนกินอาหารคลีนแบบไก่จืดๆหรือแบบกินแต่ผักกินแต่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมพยายามจะทำให้ดูว่า ในอาหารธรรมดาถ้าเรารู้จักควบคุมปริมาณ พลังงานนะครับหรือว่าเราเลือกกินเงี้ยมันก็ลดได้เหมือนกันนะอย่างตัวผมอะตอนรอบเนี้ยนะครับผมพยายามเลี่ยงอาหารที่มันเป็น อาหารแปรรูปนะครับ processed food ก็คือพวกแบบไส้กรอกอย่างเงี้ยแฮมหรือพวก ขนมปังเบเกอรี่อะไรพวกนี้นะครับพวกนั้นก็จะไม่กินนะถึงแม้ว่ามันจะให้พลังงานที่เป็นแบบคาร์โบไฮเดรตก็จริงนะครับผมพยายาม เลือกอาหารให้มันโอเคอะนะครับให้มันแปรรูปน้อยที่สุดแล้วก็ พวกน้ำตาลนะครับน้ำตาลในอาหารน้ำตาลในเครื่องดื่มเนี่ยอย่างที่ผมสั่งมานะครับผมสั่ง กาแฟมาเนี่ยก็ สั่งเป็นอเมริกาโน่นะครับคือพยายามเลี่ยงน้ำตาลแค่นั้นเองหรือในกับข้าวอย่างเงี้ยผมก็จะใช้พวกสารให้ความหวานสารให้ความหวานนะครับพวกหญ้าหวานสตีเวียพวกนั้นอ่ะมันมีขายตามห้างนะครับใน diet รอบเนี้ยผม เนื่องจากว่าผมออกกำลังกายหลายเวลามากเลยตื่นเช้ามาออกใช่ไหมตื่นเช้ามาออกอย่างที่ผมบอกไปนะครับตื่นเช้ามารอบนึงแล้วก็สายๆเนี่ยอาจจะมี weight บ้างนะครับวัน ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 3-4 วันต่อสัปดาห์นะครับไม่ได้ weight เหมือนก่อนหน้านี้ที่แบบว่าตัวล่ำๆหน่อยอะไรเงี้ยตอนนั้นคือจะ weight ประมาณ5วัน6วันต่อสัปดาห์นะครับตอนนี้ก็ต้องแบ่ง เอา เวลามาซ้อมมวยด้วยนะครับ Idol Fight อย่าลืมนะไปติดตาม
มานี้แล้วนะ แล้วดึงเข้า
EP ที่แล้วเนี่ยถามกันเข้ามาเรื่องนาฬิกาเยอะมากเลยนะครับ จะตอบไว้ให้ตรงนี้นะครับ นาฬิการุ่น Garmin Fenix นะครับ 6X Sapphire เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ สำหรับออกกำลังกายเป็นหลักแหละครับ แล้วก็มีบางครั้งบ้างนะครับ ที่ผมแบบใส่นอนเพื่อที่จะดูว่าเราหลับลึกหลับตื้นอะไรประมาณนี้เป็นฟังก์ชันของนาฬิกาเขาก็ใช้คุ้มดีเหมือนกันนะครับ รูปร่างก็โอเคเลย ผมใส่เป็นนาฬิกาในชีวิตประจำวันทุกวันนะครับ ก็ใส่อยู่เรือนเดียวเลยตอนนี้ มีน้องๆถามกันเข้ามานะครับ ว่าผมออกกำลังกายตอนนี้ออกกำลังกายหนักขนาดไหนนะครับ ก็ อันนี้ให้ดูเป็นเมื่อวานก็แล้วกันนะครับ อย่างของเมื่อวานนี้ก็เนี่ยตอนเช้า 45 นาที แล้วก็ ตอนเย็นนะครับ อีกประมาณ 2 ชั่วโมง ก็คือตีเบ็ดเสร็จง่ายๆประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ แคลอรี่ที่ใช้ไปอ่ะวันหนึ่งอ่ะเนี่ยรวม 4,200 อ่ะ คือขณะพักนี่คือเอาง่ายๆว่าผมเนี่ยต้องการพลังงานต่อวันยังไม่รวมการออกกำลังกายอ่ะอยู่ประมาณ 2,400 แคลอรี่นะครับสำหรับตัวขนาดผมอ่ะน้ำหนักประมาณ 94-95 โลนะครับ แล้วก็ ออกกำลังกายอีก 1,800 นะครับ รวมเบ็ดเสร็จก็ 4,200 คือเยอะมากอ่ะ ต้องกินวันหนึ่งก็เยอะนะครับ เนี่ยตอนเช้าผมก็จะเล่น cardio อย่างอันเนี้ยก็เป็นจักรยานนะครับ อัตราการเต้นหัวใจมันก็จะไม่ค่อยสูงอ่ะประมาณโซน1โซน2เน้นปั่นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ลดไขมันอยู่นะครับ ก็ให้ดูเนี่ยเห็นนะโซนหัวใจเฉลี่ยเนี่ยมันก็แค่ประมาณ117เองมันจะมีแบบตอนหลังๆที่สูงบ้างนะครับ ก็คือเร่งความเร็วมัน แล้วก็ตอนเย็นคือซ้อมมวยเนี่ยประมาณ2ชั่วโมง อันนี้บอกเลยแบบโคตรเหนื่อยเมื่อวานเหนื่อยมากนะครับ เนี่ยเผาผลาญไป 1,300 อ่ะ 1,300 แคลอรี่นะครับกับเวลาประมาณ1ชั่วโมง52อ่ะตีสัก2ชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ย HR เห็นไหมอัตราการเต้นหัวใจผมก็จะสูงขึ้นมาหน่อยอันนี้มันก็จะอยู่ประมาณโซน3ตลอดเลย นะครับคือแบบซ้อมมวยหนักมากนะอันนี้ก็เป็นรวมๆนะครับเนี่ยเป็นสถิติ9ผมอยู่วันหนึ่งประมาณ ค่าเฉลี่ยนะครับประมาณ 19,000 นะอันนี้ก็ตั้งเป้าไว้ว่าประมาณ 19,000 นะครับอันนี้ก็เกินมานิดหนึ่ง การทำ diet รอบนี้มันเลยค่อนข้างจำกัดเรื่องของเวลาในการกินนะครับผมไม่สามารถมากินข้าวได้แบบตอนที่ช่วงเล่นกล้ามที่แบบว่า 4-5 มื้อ 6 มื้อต่อวันอย่างเงี้ยนะครับคือกินทุกๆ 2-3 ชั่วโมงผมไม่สะดวกนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกเช้ามาเราก็ต้องตื่นไปออกกำลังกายเสร็จแล้วก็กลับมาเวทใช่ไหมกลางวันก็ต้องมีแบบมีนอนงีบบ้างเย็นก็ไปซ้อมมวยต่อนะครับ ก็เลยวางแผนไว้ว่ารอบนี้ผมจะทำ diet ที่เรียกว่า IF นะครับ IF ผมว่าหลายๆคนเคยได้ยินแล้วล่ะทำ intermittent fasting นะครับก็คือจำกัดเวลาในการ กินอาหารของตัวเองนะครับคือมีช่วงเวลาอย่างของผมตอนนี้ผมทำช่วงเวลาที่ผมกินข้าวนะครับก็คือ ประมาณหลังเที่ยงนะครับหลังเที่ยงเนี่ยหรือบ่ายโมงนะครับถึงประมาณช่วง 2-3 ทุ่มก็จะอยู่ประมาณ8ชั่วโมงโอเคหลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ย ทำไมต้องทำอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมค่อยไปเล่านะครับก็ หลายๆคนก็ยังสงสัยอีกว่าแบบเฮ้ยทำงานอะไร แบบทำ YouTube เต็มตัวหรือเปล่าคือจริงๆผมก็มีงานของผมนะครับก็ train ฟิตเนสด้วยนะครับทั้งในรูปแบบออนไลน์นะแล้วก็พวกออกแบบโปรแกรมการลดน้ำหนักอะไรพวกนี้นะครับอย่างล่าสุดผมก็ เรียกว่าขายของนิดนึงหน่อยแล้วกันนะครับผมเขียนหนังสืออีบุ๊กนะครับขายไว้ที่หน้าแฟนเพจก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการคุมอาหารเรื่อง โภชนาการการคุมอาหารสำหรับคนที่แบบอยากจะเริ่มต้นลดน้ำหนักหรือปรับเรื่องระบบเผาผลาญอะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องของ IF เนี่ย ก็เนื่องจากว่า ผมไม่ได้เอา IF มาเพราะว่าแบบเอ้ยมันช่วยลดไขมันดีหรือว่ามันเป็นไดเอทที่วิเศษอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเวลาของผมมันค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะกินข้าวแค่2มื้อนะก็คือหลังเที่ยง นะครับก็คือเป็นมื้อใหญ่เลยมื้อใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างอาหารที่ผมกินว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับไม่ใช่ว่าแบบ ผมกินแค่นิดนึงนะครับ2มื้ออย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูนะครับดูอาหารเลยว่าเนี่ยสิ่งที่ผมกินนะครับในมื้อนึงเนี่ยผมว่ามีประมาณ 1,000-2,000 แคล ต่อมื้อนะครับซึ่ง2มื้อมันก็อาจจะตกประมาณ 3,000 แคลอรี่นะครับหรืออาจจะมากบวกลบประมาณ 3,000 แคลนะครับอยู่ประมาณนี้ต่อวันก็2มื้อนะครับ มื้อ2เนี่ยก็จะไปกินช่วงที่อาจจะหลังซ้อมมวยเสร็จนะครับ2ทุ่มหรือว่าบางทีผมซ้อมมวยตอนเช้าเนี่ยผมก็จะซ้อมมวยตั้งแต่ประมาณแบบ8โมง9โมงเงี้ยแล้วก็ ไปกินอีกทีไปกินข้าวอีกทีตอนเที่ยงเป็นมื้อใหญ่นะครับ หรือถ้าจะเป็นตอนเย็นอย่างเงี้ยบางวันตอนเย็นผมซ้อมวิ่งอย่างเงี้ยก็จะกินข้าวอีกทีช่วงประมาณทุ่มถึง2ทุ่มเลยนะครับแล้วก็เข้านอนประมาณ5ทุ่มถึงเที่ยงคืนมันก็ไม่ได้แบบหนักกระเพาะนะครับไปย่อยเอาตอนนอนอะไรเงี้ยนะครับก็คือเว้นช่วงก่อนนอนประมาณ 3-4 ชั่วโมงอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดกันอีกทีนะครับในเรื่องของการทำ IF แต่ว่าในที่ผมถ่ายเนี่ยผมอยากให้เห็นว่าผมจำกัดแค่เรื่องของเวลาในการกินนะครับจำกัดเรื่องเวลาในการกินแล้วก็จำนวนมื้อให้เห็นกันว่าเฮ้ยผมไม่ได้แบบว่าไปกินคลีนแบบ ไก่จืดๆหรือแบบว่าต้องเป็นแบบผักเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะให้ พวกเราที่ดูอยู่เนี่ยนะครับได้แบบว่าเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ ลดไขมันมันแค่แบบเราพยายามจำกัดการกินของเราให้มันแบบโอเคมากขึ้นเลือกอาหารมากขึ้นแล้วก็พวกเรื่องเทคนิคในการไดเอทเนี่ยนะครับ มันมีอีกหลายรูปแบบเลยอะแต่หัวใจสำคัญมันคือ ใช้พลังงานให้เยอะกว่าที่เอาเข้าไปแค่นั้นเองนะครับก็พยายามจะทำให้เห็นนะครับว่าต่อจากนี้ผมก็จะกินแบบประมาณนี้นะครับทำ IF ประมาณนี้ไป อาจจะทดลองไปประมาณ 2-3 เดือนนะครับให้เห็นว่า มันลดได้นะมันไม่จำเป็นจะต้องแบบไปคลีนจัดไปเข้มงวดกับอาหารหรือบางคนคือแบบอดอาหารกลัวอ้วนเงี้ยคุณดูไว้เลยนะว่าผมกินมื้อนึงเนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเรื่อยๆแล้วกันว่าในแต่ละสัปดาห์ มันเริ่มเป็นยังไงบ้างนะครับมันอาจจะไม่ทันใจนะแบบว่ามาถึงแบบลดแบบโอ้โหกินอาทิตย์แรกแล้วแบบพุงหายไปเลยไขมันหายไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่เร็วขนาดนั้นนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่เร็ว การทำไดเอทเนี่ยนะครับอย่างที่คาดหวังในการเห็นผมนะเห็นผลสำหรับผมนะ ประมาณ12สัปดาห์ขึ้นไปนะครับหรือ3เดือนอย่างผมเองเนี่ยผมเป็นสายเต่าอ่ะผมพูดเลยนะว่าผมไม่ได้ลดเร็วนะครับไม่ได้แบบว่า มาถึงแบบไขมันลงเลยตัวผมเองนะครับเป็น รูปร่างร่างกายแบบท้วมด้วยซ้ำนะครับคืออ้วนง่ายนะครับแล้วก็ลดลงยากนะก็ต้องใช้เวลานะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะเริ่มลดไปพร้อมผมผมบอกเลยว่าคุณตั้งเป้าหมายระยะยาวนะอย่าไปตั้งว่าแบบลดภายใน2สัปดาห์4สัปดาห์เดือนนึงอะไรเงี้ยอันนั้นมันเป็นอะไรที่แบบระยะสั้นอ่ะผมบอกเลยว่าคนทำแบบเนี้ยมันเร็วก็จริงแต่คุณก็จะเสียมันไปเร็วเหมือนกันนะครับสู้แบบเอ้ยเราไปเรื่อยๆเราค่อยๆทำให้ร่างกายของเรามันปรับตัวปรับการใช้ไขมันปรับไลฟ์สไตล์การกินอย่างเงี้ยให้มันแบบค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันพอมันเข้าที่แล้วเนี่ย มันจะลดได้ในระยะยาวนะครับมันจะไม่กลับมาตะบะแตกอะไรประมาณนี้นี่คือเคล็ดลับนะไว้ผมจะมาเล่าเรื่องไดเอทต่ออีกทีหนึ่ง เนี่ยตอนแรกนะว่าจะแบบเล็มหนวดเคราโกนเคราให้มันสั้นๆใช่ไหมแต่พอโกนหนวดเคราเสร็จแล้วก็แบบว่าอยากจะแบบตัดผมซะหน่อยอ่ะเล็มไถให้มันแบบสั้นๆเป็นแบบดูแบบสั้นลงอะไรเงี้ยคือปกติผมจะเป็นคนที่แบบตัดผมสั้นหรือแบบ skinhead อะไรเงี้ยเอาอีกแล้วครับรอบนี้คือไถไปเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มา <laughs> คือตอนแรกอะกะว่าจะไถสักประมาณเบอร์8เบอร์9ให้มันเป็นแบบดำๆหน่อยใช่ป่ะแต่พอแบบว่าก็ อาจจะเอาสักเบอร์6ดีกว่ากะว่าแบบว่าให้มันแบบ ยาวกว่านี้นิดนึงแต่พอไถไปจริงๆอะแบบโหเบอร์6มันแบบสั้นเลยอะนะครับก็ <laughs> อย่างที่เห็นอะหัวเป็นลูกชิ้นอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับก็ดูเรียบร้อยดีแต่อาจจะดูแบบหน้าอ้วนขึ้นนิดหน่อยนะมันจะมีพื้นที่ของใบหน้าเยอะขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้ พระเอกหนังก็เขาก็ไว้แบบมาทรงหัวล้านกัน <laughs> นะเดอะร็อกก็เดอะร็อกวินดีเซลเงี้ยหรือเจสันสตาแธมเงี้ยนะหัวล้านไว้เขาเนี่ยผมก็ทรงพระเอกได้เหมือนกันเนี่ย <laughs> คอยไว้ใหม่คอยไว้ใหม่ สำหรับการทำ challenge รอบนี้ผมรู้สึกว่ากดดันเหมือนกันนะเพราะว่า <laughs> คนรอดูเยอะนะครับสำหรับFC ที่แบบเข้ามาให้กำลังใจอย่างเงี้ยนะครับผมรอเชียร์พี่พี่ชนะแน่นอนนะผมขอบคุณมากผมไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังแน่นอนนะครับผมจะชนะน็อกนักกล้าหมื่นแคลนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ FC ด้วยนะครับที่แบบ ผมอาจจะชนะไอดอลพวกคุณนะครับ <laughs> ขิงไว้หนึ่งดอก ก็ต้องบอกว่าในการทำ diet รอบนี้นะครับแล้วก็ทำ challenge ไปด้วยเนี่ยมันก็กดดันตรงที่ว่าสภาพผมตอนนี้เห็นว่าผมก็เหมือนคนแบบ คนอ้วนทั่วไปอ่ะที่มันมีไขมันเยอะนะครับมีหน้าท้องมีนะมันไม่ได้แบบว่ามารูปร่างแบบเท่มาก่อนหน้าเนี่ยนะครับก็พยายามจะ ทำให้มันแบบออกมาดีที่สุดนะครับในเรื่องของการซ้อมมวยด้วยแล้วก็การ diet การซ้อมวิ่งอะไรหลายๆอย่างนะตอนนี้นะครับ แล้วก็คลิปเนี่ยนะครับผมพยายามจะออกให้มันเร็วกว่านี้นะครับแต่ว่ามันได้ประมาณสัปดาห์ละคลิป2คลิปเพราะว่าช่วงนี้ผมมีงานที่ต้องใช้เวลานะครับทำโปรแกรม train ด้วยสอนนักเรียนด้วยแล้วก็ อัดตอนนี้นะครับมีอัดสอนคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับมันก็เลยต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับรวมถึงการทำคลิปเนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะผมไม่ได้มีทีมงานนะผม ส่วนใหญ่ผมตั้งกล้องถ่ายคนเดียวตัดต่อทุกขั้นตอนหมดเลยนะแล้วก็บางครั้งก็จะมีคนที่แบบมาช่วยเป็นตากล้องมาช่วยแบบถ่ายที่แบบการซ้อมของผมมันก็ได้งานที่มันเร็วขึ้นนะครับมันก็นานๆก็มีคนช่วยทีนะครับช่วงนี้ก็แบบว่ามันจะยุ่งนิดนึงนะครับอาจจะออกคลิปช้าก็ยังไง ฝากติดตามกันไว้นะครับพยายามจะออกให้มันเร็วกว่านี้นะครับก็หลายๆคนอาจจะอยากเห็นผมทำ vlog ทำอะไรที่ออกทุกๆ 2-3 วันเงี้ยมันใช้เวลาครับช่วงนี้ก็ออกกำลังกายเยอะด้วยแล้วก็ต้องทำโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างนะครับคือพยายามเต็มที่แหละว่าจะออกมาให้แบบติดตามกันให้มันบ่อยเท่าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเราเจอกันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ